ไหนก็ไหนๆแล้วก็ตอนนี้มา อ่า เฟส Behemoth นะครับเพราะไอ้เฟส Behemoth นี่จะเกิดเกิดสุ่มใน map Dragon Head การมาล่าแนะนำให้มีปาร์ตี้เข้ามาด้วยหรือว่ามาหาหาปาร์ตี้ที่ใกล้ๆแถวๆนี้เอา ตอนนี้ เมื่อกี้คนที่สองบอกว่า Behemoth ออกฉะนั้นเขาเลยรีบมาที่ map นี้แล้วก็ปาร์ตี้เพื่อจะ ไปดูหน้ากัน สิ่งที่ต้องควรระวังสำหรับ Behemoth ก็คือสุดยอดเอฟเฟกต์ที่จะเกิดขึ้นจากจำนวนคนจำนวนมากนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ขอให้ทุกคนเปิด map อยู่ตลอดเวลาด้วย จะได้ดูว่าเพื่อนๆอยู่ตรงไหนกันและได้ไม่พลาดตำแหน่ง ถ้าตอนนี้ เล่นอยู่เนี่ยจะพบว่า ในหน้าจอเนี่ยมี มีตัวหนังสือสีส้มหรือว่า ช่องคุยใน area เนี่ยเกิดขึ้นมากมาย เพราะว่าใครๆก็อยากจะหาตีกัน อย่างน้อยตีให้ได้หนึ่งที เพื่อจะลุ้นเอาเฟสทองเอาของกัน อย่าลืมว่าการตีให้โดนหนึ่งทีเป็นวาระสำคัญที่ทุกคนควรจะต้องทำให้ได้เด็ดขาด แล้วก็ ตามปกติแล้วเนี่ย Behemoth เนี่ย ตัวใหญ่ เราลองไปดูกันว่ามันจะใหญ่ขนาดไหน ผมก็เพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรก ใหญ่มาก พระเจ้าช่วย ใหญ่มาก ได้สีเงินน่ะ เอ้ย มาไม่ทัน เซ็งนิดหน่อย อย่างที่เห็นนะครับว่าตัวเบ้อเร่อเลย เอ้ยเฟยยังไม่จบ เฟยยังไม่จบ ยังไม่จบ Behemoth ยังวิ่งไปนู่นอยู่ ตามไป ตามไปนะครับ ขอให้ใช้ความระมัดระวัง ด้วย เพราะว่า ถ้ามันยังไม่จบเนี่ย หมายความว่ามันน่าจะเตรียมตัว ขึ้นเฟสต่อไปอีกไม่นาน ยอดความใหญ่โตนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงติดตาม Behemoth มา ทุกคนกำลังตาม Behemoth อย่างบ้าคลั่ง แต่มันจะไปไหน พอมาถึงจุดจุดข้างในนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มเฟสที่สองนะเรามาเตรียมตัวกันเลย ขอบัฟด้วย นะ มาตอนนี้ อ่ะตอนนี้เริ่มเฟสที่สองแล้ว ชื่อเฟสคือ นี่ He take with his eye เริ่มได้ครับ นานทีจะเจอเป็นครั้งแรก ตกใจเหมือนกัน ตัวใหญ่มาก ไม่ขึ้น target ในด้านขวาด้วยเพราะว่าผมไม่สามารถจับ target ได้หรือยังไง ตอนนี้แน่นอนขึ้นว่ากำลังตีอยู่แน่นอน ขอให้ใช้ทั้งหมดที่มีใส่ damage ไปให้อย่างเต็มที่ เพราะว่า Behemoth จะตายเร็วมาก Behemoth เหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย ไอ้ทองแดงตายด้วย โอ้ย โอ้ย ตายจริง damage เราไม่พอที่จะ ขึ้นเป็น ขึ้นทองแล้ว น่าเสียดายแต่ว่า เป็นการเจอกันแรกที่สนุกมาก เป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจ กับ Behemoth ตัวเบ้อเร่อเลย ไม่นึกว่าจะตัวใหญ่ขนาดนี้ อยากให้ให้ออก quest ราวนี้ที่สู้กันเรา สองสามชั่วโมง น่าจะสนุกกว่านี้ แต่ว่าที่น่าเสียดายก็คือว่าถ้าเราไม่ได้เฟสทอง เราจะไม่ได้เขา Behemoth เอาไปแลกของ ซึ่ง ซึ่งน่าเสียดายมาก ปกติแล้วระยะเวลาในการออกของ ของตัวเฟสพิเศษ Behemoth หรือว่าโอดินเขาจะบอกว่าอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ซึ่งผมยังไม่ได้ confirm ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่